เฮ้ย วันนี้เป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากครับทุกคน คือรหัสที่พี่เล่นมาตั้งนาน เอาไว้แจกเพชรให้น้องๆ อยู่ดีๆวันนี้ก็ถูกระงับนะครับผม คือต่อไปนี้พี่จะไม่สามารถแจกเพชรให้ใครได้แล้วใช่ไหม คืออยู่ดีๆพี่ถูกแบนพี่ไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรทั้งนั้น ช่วยเล่นอะไรก็ไม่มีนะครับ โอ้โคตรเศร้าเลยครับดูดิ นี่ขึ้นอย่างนี้เลยครับทุกคน พี่ขอโทษแทนน้องๆพี่ๆอ่า หรือใครก็ตามนะครับผมที่มาคอมเมนต์ ยู ไอ ดี นะ คือที่พี่ไม่ได้ส่งเพชรไปให้คือรหัสพี่ถูกแบนนะครับตอนนี้ พี่ไม่สามารถเข้ารหัสได้นะครับ คือเป็นเรื่องที่เศร้ามากครับทุกคน คือพี่อยากได้รหัสพี่คืนมาก แล้วพี่ก็เติมไปเยอะด้วย แล้วพี่ก็แจกเอาใช้รหัสนี้แจกอ่าเพชรให้น้องๆด้วย คือตอนนี้มันไม่มีรหัสเล่นแล้วครับ คือมีรหัสอยู่แต่มันก็แจกเพชรไม่ได้ คือรหัสนี้พี่เล่นมาจนเลเวลเจ็ดสิบแล้ว คนที่อยู่ในแคนพี่ก็รู้ว่าอ่า ไอ ดี พี่มัน มันเล่นมานานแค่ไหน แล้วมันก็ ยู ไอ ดี มันเล่นมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งอะครับทุกคน คือตอนนี้มันเข้าไม่ได้แล้วอะทุกคน ถ้าไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวพี่จะอ่าขึ้น ยู ไอ ดี รหัส ฟีฟาย ของพี่ไว้ให้นะครับผม นี่ตรงนี้เลย ดูครับทุกคน แล้วก็ไปเช็คดูได้นะครับ ว่าตอนนี้พี่ไม่ได้ล็อกอินมาหลายวันแล้วนะ แล้วมันไม่สามารถแจกเพชรให้น้องๆได้ด้วย คือต้องพี่ต้องขอโทษให้ทุกคนนะครับผมที่ อ่า ให้น้องๆมาคอมเมนต์ ยู ไอ ดี เนาะ และเสียเวลาน้องๆนะครับ คือเราจะแจกเพชรไม่ได้แล้ว แต่เราก็ยังติดตามกันได้อยู่เนาะ แล้วก็เล่นทำคลิปสนุก แล้วพี่จะสมัคร ไอ ดี ไก่ขึ้นมาเล่นทำคลิปสนุกสนุกให้ดูนะครับทุกคน คือตอนนี้มันมันไม่สามารถเข้าได้แล้วทุกคน พี่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วทุกคน พี่อยากได้รหัสพี่คืน แต่มันมันคืนไม่ได้ พี่โทรไปหา จี เอ็ม แล้ว จี เอ็ม บอกว่าไม่สามารถเข้าได้ ทั้งๆที่พี่ก็ไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรนะ คือไม่ไม่รู้อะ ฟีฟาย มันเริ่มไม่ดีแล้วอะ พี่จะกลับไปเล่น อาร์ โอ วี แล้วนะ พี่ไม่ไหวแล้วกับ ฟีฟาย โอเค อย่างนั้นพี่ก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจพี่ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้พี่ขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับผม คนละหนึ่งติดตามก็พอนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปใหม่นะครับผม ในอีกไม่นานนี้พี่ก็อาจจะหา ไอ ดี ใหม่ หาซื้อ ไอ ดี ใหม่มาแจกเพชรให้น้องๆต่อก็ได้นะครับผม ติดตามรอไว้เลย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย